ขอโชคแก้บนหลวงพ่อรวยกระซิบข้างหู กุมารจุกดำเลขหล่นมาชัดจัดเต็มงวดนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หนุ่มเจ้าของแพกุ้งนะคะ มาแก้บนพระเงินพระทองที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ กระซิบขอเลขเด็ดจากกุมารจุกดำนะคะ ได้เลขสมใจเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะที่วัดสว่างอารมณ์อยู่ที่ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้มีเจ้าของธุรกิจแพกุ้งนะคะ คือนายวรพงษ์ทับชัยอายุ 33 ปี ชาวอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ นำข้าวสารนะคะถุงละ 5 กิโลจำนวน 100 ถุง น้ำดื่ม 100 โหล เครื่องอุปโภคบริโภค อาหารแห้งปลากระป๋อง รวมไปถึงเครื่องปรุงรสและข้าวเหนียวหมู 200 กล่องมาถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระเงินพระทองหรือหลวงพ่อรวยนะคะ ที่ให้โชคจากการค้าทำธุรกิจมีกำไรนะคะ ทั้งนี้นะคะหลังจากเสร็จพิธีถวายแก้บนแล้วนะคะ นายวรพงศ์นะคะ บอกว่าก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายน 2564 ที่ผ่านมา เขาได้เดินทางมาพร้อมกับครอบครัวมากราบขอพรพระเงินพระทองเพื่อขอโชคลาภช่วงนั้นสถานการณ์โควิดเริ่มจะทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จากที่ขายของได้ตลอดกับน้อยลงจึงมาขอพรให้ธุรกิจมีกำไร มียอดจำหน่ายที่สูงมากขึ้นปรากฏว่ายอดสั่งซื้อเข้ามาทุกช่องทาง ทั้งในจังหวัดและก็เขตใกล้เคียงถือว่าฟื้นตัวได้อย่างผิดหูผิดตา จึงเชื่อว่าเป็นเพราะพระเงินพระทองที่ช่วยหนุนนำแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต จากนั้นนะคะเขาก็ได้ กระซิบขอพรจากกุมารจุกดำที่ตั้งตระหง่านอยู่ด้านล่างนะคะ โดยกระซิบขอทั้งเรื่องงานเรื่องเงิน แล้วจะนำสิ่งของมาแก้บน อีกทั้งน้ำดื่มข้าวสารไข่ไก่เพื่อเป็นสะพานบุญส่งต่อให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน และต้องการความช่วยเหลือ นอกจากนี้นะคะ เขายังได้เขย่าเซียมซีนะคะ ได้เลขที่หล่นลงมานะคะ3ไม้นะคะ นั่นก็คือเลข21เลข5แล้วก็เลข20นะคะ21เลข5แล้วก็20นะคะ แน่นอนนะคะ เขาเดินทาง มาแล้วเขาก็ต้องลุ้นแน่นอนนะคะลุ้นโชคแน่นอนนะคะ ก่อนเดินทางกลับนะคะ เขาก็ได้นำข้าวเหนียวหมูนะคะจำนวน200กล่องเข้าลงทานแจกจ่ายให้กับผู้ที่เดินทางมาทำบุญที่วัดกันอย่างทั่วถึงนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คนดวงเฮงเขาก็มาแก้บนลุ้นเฮงต่อนะคะ สวัสดีค่ะ